คอลัมน์คันปากโดยมินนี่เมาส์ พลิกลิ้นหมื่นตลบ เรื่องราวนิรโทษกรรมยังคงต่อเนื่องแม้รายงานนิรโทษกรรมของคณะกมธ.กมธ.วิสามัญที่มีชูศักดิ์ ศิรินิล รองนายกและสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นประธานกมธ.จบลงแล้วโดยมติเสียงข้างมากไม่เห็นชอบกับข้อสังเกตของรายงานนี้ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประเด็นนิรโทษเพราะอย่าลืมว่ามีร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับพรรคประชาชนที่ยื่นไว้สมัยตั้งแต่พรรคก้าวไกลยังไม่ถูกยุบตอนนี้ยังค้างอยู่ในระเบียบวาระฉะนั้นเมื่อนั่งนับนิ้วแล้วคิวที่จะต้องพิจารณาร่างกฎหมายเรื่องนี้จะตกที่สมัยประชุมสภาสมัยที่จะถึงนี้ประมาณเดือนธันวาคม ไฮไลท์อยู่ที่ผู้กระทำความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะได้รับการนิรโทษกรรมหรือไม่ มีประเด็นให้ต้องพิจารณาว่าผู้กระทำความผิดม หนึ่งหนึ่งสอง มีมูลเหตุจูงใจมาจากการเมืองหรือไม่บางคนว่าไม่ใช่แต่บางคนก็มั่นใจว่าเกี่ยวข้องกับการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับจุดยืนของพรรคแกนนำรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยล่าสุดภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ไว้ตอนหนึ่งว่า แต่หากเป็นการกระทำผิดที่เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองยืนยันว่าจะไม่มีการนิรโทษกรรมเรื่องดังกล่าวเพราะถือเป็นเจตจำนงตั้งแต่ต้นของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่มีการจัดตั้งรัฐบาลมาที่สำคัญเรื่องการกระทำผิดหรือคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตราบใดที่สังคมยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนไม่ควรจะหยิบมาเป็นประเด็น เมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ศศินันท์ ธรรมนิตินันท์ สสกรุงเทพพรรคประชาชนพรรคแกนนำฝ่ายค้านจับโป๊ะเพื่อไทยย้อนคำพูดกุนซืออ้วนภูมิธรรมที่บอกว่าเจตจำนงตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลจะไม่นิรโทษกรรมทว่าทนายแจมศศินันท์ในฐานะโฆษกกมธ.วิสามัญบอกว่าในชั้นกมธ.นิรโทษกรรมกมธ.สัดส่วนเพื่อไทยออกเสียงเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมรวมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไว้แบบมีเงื่อนไข แต่เพราะเหตุใดวันนี้พรรคเพื่อไทยจึงกลับลำ ชักมาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกจากพรบนิรโทษกรรม เอ้า พรรคระดับเซียนเขาก็ต้องพลิ้วตามลมลิ้นต้องพลิกไปพลิกมายังไงก็ต้องหาช่องช่วยนายใหญ่กับนายหญิงให้ได้